เมตานิวส์ครบสดทุกข่าว
คุณพรศักดิ์ เจียมสว่างพร สุดยอด CEO แห่ง BEQ GROUP เข้ารับรางวัลสุดยอดแห่งปี Thailand Health and Beauty Awards สองพันยี่สิบสอง เป็นอีกหนึ่งงานประกาศรางวัลสุดยิ่งใหญ่แห่งปีค่ะสำหรับ THBA สองพันยี่สิบสอง Thailand Health and Beauty Awards สองพันยี่สิบสอง รางวัลแห่งความภาคภูมิใจสำหรับผู้ประกอบการธุรกิจด้านสุขภาพและความงามของประเทศไทย ซึ่งงานนี้สุดยอดผู้บริหารมากความสามารถแห่ง BEQ GROUP เข้ารับรางวัล Rising Star Business ในสาขา Rising Star CEO of Health and Beauty Business นำทัพรับรางวัลอันทรงเกียรติบอกเลยค่ะว่างานในครั้งนี้ต้องปรบมือให้กับ Thailand Health and Beauty Awards ในการยกระดับวงการธุรกิจสุขภาพ และความงามของไทยให้ก้าวขึ้นไปอีกหนึ่งขั้น เพราะนี่ไม่ใช่เพียงแค่รางวัล แต่คือสิ่งที่ยืนยันคุณภาพและความสำเร็จ ที่กำลังจะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์วงการธุรกิจสุขภาพและความงามของประเทศไทย และคุณพรศักดิ์ เจียมสว่างพร CEO แห่ง BEQ GROUP ยังได้พูดถึงการได้รับรางวัลที่ทรงเกียรติในครั้งนี้อีกด้วย จะว่ายังไงนั้นไปฟังกันเลยค่ะ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ พรศักดิ์ เจียมสว่างพรนะครับ เป็น ซี อี โอ and Co-founder ของ BEQ Group ครับ
ครับผมผมนายแพทย์ดนัยธรรมพิบาลครับจาก BEQ Clinic นะครับ
ครับนายแพทย์เนติทัศน์ชินอ่อนครับจากพาวิคอนคลินิกครับ
ต้องบอกว่าดีใจมากๆครับ เพราะว่าเราเป็นส่วนหนึ่งนะครับ เอ่อ เป็นเขาเรียกว่าจุดเล็กๆนะครับ ที่จะผลักดันวงการนี้นะครับ ไปด้วยกันนะครับ กับทุกๆคนนะครับ วันนี้นะครับก็มารับรางวัลนะครับ Rising Star ซี อี โอ of Health and Beauty Business ครับผม ต้องบอกว่ามีความสนใจแล้วก็เติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ เนื่องจาก BEQ Group เนี่ยเราไม่ได้ทำธุรกิจเกี่ยวกับปลูกผมอย่างเดียวนะครับ เรายังทำธุรกิจเกี่ยวกับการเรียนการสอนด้วยนะครับ รวมถึงนะครับ เอ่อ เขาเรียกว่า medical device หรือว่าเวชภัณฑ์ต่างๆ เกี่ยวกับเรื่อง hair เนี่ยเราทำแบบครบวงจรเลยนะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเป็นโอกาสที่ดีเลยนะครับ เพราะว่า เอ่อ พอประเทศเริ่มเปิดเนี่ยคนต่างชาตินะครับก็เข้ามาใช้บริการเยอะนะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในปัจจุบันนี้เนี่ย เอ่อ ผมได้เปิดคลินิก ซึ่งเป็นคลินิกเฉพาะนะครับเกี่ยวกับการปลูกผม แต่ว่ารับลูกค้าต่างประเทศโดยเฉพาะด้วยครับ feedback ตอนนี้ดีมากๆ เพราะว่า เอ่อ ต้อง ต้องบอกว่าคนต่างชาตินะครับสนใจแล้วก็มั่นใจในฝีมือแพทย์ของเรามากๆนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเนื่องจากเรามีฐานลูกค้าค่อนข้างเยอะจากทั่วโลกนะครับ พอเราเปิดคลินิกเฉพาะทาง ไอ เอช อาร์ ซี นะครับ คนก็แห่แหนเข้ามาจองคิวกันค่อนข้างเยอะมากๆครับ ตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะเปิดตัวนะครับ เอ่อ เขาเรียกว่าเครื่องปลูกผมนะครับ หรือว่าตัว automatic นะครับ Hair Transplant เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นที่แรกของประเทศไทยนะครับ เอ่อ เครื่องนี้เนี่ยมัน advance แล้วก็เขาเรียกว่ามี potential ทำให้ระบบการปลูกผมแบบเดิมๆเนี่ยถูกโละทิ้งได้เลยครับ ต้องบอกว่าการ recovery time หรือว่าการ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การดูแลรักษานะครับสั้นลงด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนปลูกปุ๊บพรุ่งนี้สามารถไปทำงานได้เลย ปัจจุบันเนี่ยสุภาพสตรีเนี่ยเยอะขึ้นมากๆนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นสุภาพบุรุษครับ แต่ว่า ปัจจุบันนี้ผู้หญิงนะครับต้องการที่จะปรับรูปหน้านะครับเขาทำทุกอย่างมาแล้ว แต่ไม่สามารถทำให้ผมเนี่ยมันมีขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยเป็นการตอบโจทย์ของสุภาพสตรีค่อนข้างเยอะนะครับ เทรนด์กำลังมาเลยครับ BEQ Group เนี่ยนะครับเราทำธุรกิจเกี่ยวกับเส้นผมนะครับแบบครบวงจรนะครับไม่ว่าจะเป็นคลินิกที่ให้รับการรักษาคนไข้นะครับรวมถึง Pavicon Academy นะครับที่เป็นศูนย์การเรียนรู้ให้กับแพทย์แล้วก็ผู้ช่วยแพทย์นะครับรวมถึงคนที่ต้องการจะเปิดธุรกิจปลูกผม แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงนะครับก็สามารถเข้ามาได้ อีกอันนึงนะครับ บี อี นะครับเราให้บริการเกี่ยวกับเรื่องเวชภัณฑ์แล้วก็เรื่อง medical device นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการปลูกผมนะครับดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่า BEQ Group เนี่ยจบในวงจรการปลูกผมทั้งหมดนะครับแล้วก็เป็นที่เดียวในประเทศไทยตอนนี้ด้วยครับใครสนใจนะครับเข้ามาได้นะครับถ้าใครอยากจะปลูกผมนะครับเข้ามาได้ที่ Facebook Fanpage นะครับดรดนัย Bangkok Hair Transplant นะครับหรือว่าถ้าอยากจะเข้ามาเรียนนะครับมาฝึกพัฒนาทักษะนะครับเข้ามาได้ที่ Pavicon Academy นะครับซึ่งมีคุณหมอเนติทัศน์เนี่ยเป็นคนดูแลนะครับอีกอันนึงนะครับอยากจะต้องการดูภาพรวมของกลุ่มเรานะครับเข้าไปได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บี อี คิว คลินิก ดอท คอม ได้ครับผมขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
เมตานิวครบสบทุกข่าว